หน้าเด็กกับพี่กบเลยใช่ไหม
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Age-Less นะคะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลาย ๆ คนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตา
ค่ะ
ตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ถึงยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย
ค่ะ
หรือว่า
จริง
เอ่อเป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่
พี่กว่าจะหายเนี่ยเนี่ย
เอ่อไม่เกิน สอง นาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
สอง
สองนาทีนะคะ
สองนาที
ดูดิ
ไว้
ผมฝานป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ
ค่ะ
สาม ปี ห้า ปี หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ
ค่ะ
แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
ใช่
ในภาพเนี่ย
ไหนพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับ
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลย พี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้สามสิบ
นี่จับสอง
สามสิบกว่าวิสามสิบกว่าวิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะกิฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไป
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะ ปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น ห้าถึงสิบ ปี
โอ้
ดูดี
หมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการ test
เดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะ แต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
อันตรายไหมอะ
มีอะจิลิลีนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะ
โอ้
โอ้โห
ใช่
หายไปแล้ว
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ
ต้องลอง
เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่
จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วย
ใช่แล้ว
โอ้โหจริงๆเลย
จังเลยอะ
นะคะ
ดูสิ
ก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
อันตรายไหมอะ
มีอะจิลิลีนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะ
โอ้
โอ้โห
ใช่
หายไปแล้ว
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ
ต้องลอง
เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่